คุณรู้ไหม แสงของคุณมีผลกระทบโดยตรงต่อไมอัสมาของโลก คุณอยู่ที่นี่บนโลกในเวลานี้ ด้วยเหตุผลบางอย่าง คุณได้ทำงานมาหลายชีวิต เพื่อที่จะเรียนรู้วิธีการอยู่ในศูนย์กลางและสร้างสมดุลในโลกแห่งความวุ่นวาย คุณได้ทำงานมาหลายชีวิต เรียนรู้ที่จะนำเป็นตัวอย่าง และวิธีการอยู่กับตัวเอง ไม่ว่าอะไรจะเข้ามา คุณได้เรียนรู้วิธีรักตัวเองและผู้อื่น อย่างไม่มีเงื่อนไข ในขณะที่รู้สึกเห็นอกเห็นใจทุกคน ที่ยังไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงต้องอยู่ที่นี่ ทุกคนที่รู้สึกสูญเสีย หรือสับสน หรือโกรธ หรือเศร้า หรือรู้สึกตกเป็นเหยื่อจากชีวิต เข้าใจว่าหลายท่านกำลังประสบปัญหาสุขภาพ ปัญหาด้านการเงิน และความสัมพันธ์ คุณอาจจะสงสัยว่า เส้นทางจิตวิญญาณของคุณส่งผลทั้งหมดนี้ได้อย่างไร ฉันอยากจะเตือนคุณว่า แสงสว่างของคุณส่งผลโดยตรงต่อความบ้าคลั่งของโลกใบนี้ ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลง เมื่อผู้คนเชื่อมต่อกับแสงสว่างมากขึ้น แม้แต่บางคนที่ดูเหมือน ติดอยู่ในความมืด ก็จะถูกเคลื่อนไหวโดยการเปลี่ยนแปลงรวมนี้ ยิ่งคุณรักษาตัวเอง รักษาครอบครัว รักษาเพื่อนของคุณมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งช่วยสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นที่ติดอยู่ในสถานการณ์มืดมิดได้มากเท่านั้น หลายคนรู้สึกว่าพวกเขาต้องการที่จะตื่นขึ้นมาในตอนนี้ สิ่งนี้รวมถึงสิ่งมีชีวิตที่กำลังทำงานในความถี่หนาแน่นอยู่ในขณะนี้ คุณได้ทำงานอย่างหนักเบื้องหลังฉาก เพื่อช่วยเคลื่อนย้ายดาวเคราะห์นี้ ไปสู่ระดับถัดไปของจิตสำนึก ซึ่งบางคนเรียกว่าการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ร่างกายของคุณกำลังผ่านการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในตอนนี้ การเปลี่ยนแปลงซึ่งจะเป็นไปไม่ได้ หากไม่มีทางเดินแสงของคุณ บ่อยครั้งเมื่อเราติดอยู่กับสถานการณ์ชีวิตที่รู้สึกท้าทาย เรามักจะโฟกัสกับสิ่งที่ผิดพลาด แทนที่จะโฟกัสกับสิ่งที่เป็นไปได้อย่างถูกต้อง สิ่งนี้จะเปลี่ยนมุมมองของคุณ รวมทั้งดึงดูดสิ่งที่รู้สึกดีกับคุณมากขึ้น และจึงส่งผลในเชิงบวกต่อผู้อื่น หากคุณรู้สึกกลัวหรือกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ของสถานการณ์ส่วนตัวหรือโลกของคุณ ขอจงโปรดรู้ไว้ว่ามันเป็นเพียงอาการของการเปลี่ยนแปลงที่มีพลังมากขึ้นที่เกิดขึ้นในขณะนี้ มันไม่ใช่เรื่องที่เลวร้าย มันเป็นเพียงสิ่งที่จำเป็นต้องปล่อยออกมา เพื่อให้เราก้าวไปสู่วิวัฒนาการต่อไปของเรา คุณอาจจะยังไม่สังเกตเห็นวันนี้หรือพรุ่งนี้ แต่พอมองย้อนกลับไปดูช่วงเวลานี้ในอีกไม่กี่เดือน คุณจะเห็นว่าเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นมากแค่ไหน หลายๆการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะดูเหมือนฉับพลันและคาดไม่ถึง แต่พวกเขาถูกปลูกฝังในช่วงเวลาเหล่านี้ ในขณะนี้ เมื่อหลายๆคนกำลังเลือกที่จะพยายามปรับแต่งให้เข้ากับแสง หรือเชื่อมต่อกับมันอีกครั้ง คุณอาจรู้สึกเหมือน คุณกำลังทำอะไรเล็กน้อย หรือไร้สาระ โดยการนั่งทำสมาธิ หรือส่งพลังงานการรักษาให้ใครบางคนอยู่ หรือบางสิ่งบางอย่าง ใช่หรือไม่ แต่ฉันรับรองได้เลยว่า มันไม่จริง มันไม่ได้ไร้สาระ คุณเป็นคนที่มายังโลกเพื่อสร้างความแตกต่าง คุณคือคนที่มาที่นี่เพื่อรักษาตัวเอง และนำแสงสว่างมาสู่โลกใบนี้ ยิ่งคุณทำงานรักษาตัวเองมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งช่วยคนอื่นมากเท่านั้น แสงกำลังเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในตอนนี้ เราสามารถเห็นว่ามีวิญญาณใหม่กี่ดวง ที่กำลังเข้ามาในโลกนี้ ในตอนนี้ ส่วนใหญ่ของพวกเขาเป็น Lightworker สิ่งมีชีวิตที่มาช่วยโลกระหว่างการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ นี่คือเหตุผลว่ามันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณ ที่จะดำเนินต่อไปด้วยกระบวนการรักษาและการตื่นตัวของคุณเอง เมื่อผู้คนตื่นตัว พวกเขาก็จะเริ่มส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของพวกเขาในทางบวกเช่นกัน พวกเขาจะสามารถเป็นช่องทางในการรักษาพลังงานไปยังครอบครัว เพื่อน และชุมชนของพวกเขา ยิ่งคนที่เชื่อมโยงกับพลังงานหัวใจของตนมากเท่าไหร่ สิ่งนี้ก็จะยิ่งส่งผลต่อโลกทั้งใบมากเท่านั้น เมื่อคุณตื่นตัว และเริ่มที่จะรักตัวเอง และคนอื่นๆมากขึ้น มากขึ้น และมากขึ้น คุณจะเริ่มมีส่วนร่วมในเชิงบวกกับบรรยากาศของแง่ลบที่อยู่รอบโลกในปัจจุบัน แม้แต่คนที่ติดอยู่ในความเป็นจริงที่มืดมิด ก็จะได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของการสั่นสะเทือนนี้ เพราะทุกอย่างเชื่อมโยงกันอย่างมีพลัง ฉันซาบซึ้งกับทุกสิ่งที่คุณได้ทำเพื่อตัวคุณเอง เพื่อกันและกัน และเพื่อโลกใบนี้ คุณได้ผ่านการดิ้นรนมามากในบางครั้ง แต่คุณก็รู้ว่าสิ่งต่างๆกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก นี่เป็นเวลาสำหรับพวกคุณมากขึ้น ที่จะมอบชีวิตให้กับงานแสงสว่าง ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องให้บริการ และช่วยเปลี่ยนโลกใบนี้ ให้กลายเป็น Utopia ที่มันเป็นได้ ฉันรู้ว่าหลายๆท่านยังคงจัดการกับปัญหาส่วนตัว แต่ฉันบอกคุณได้เลยนะว่า นี่เป็นส่วนสำคัญของกระบวนการรักษาของคุณเอง โดยการรักษาตัวเอง คุณก็จะเริ่มรักษาครอบครัว เพื่อน และโลกของคุณ โดยอัตโนมัติ ในฐานะส่วนรวม เราเริ่มที่จะเข้าใจว่า เราต้องรักษาตัวเองก่อน เพื่อที่จะเดินหน้าต่อไปในวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณของเรา เราได้เริ่มที่จะคืนความสมดุลภายในตัวเอง และตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะช่วยคนอื่น ค้นหาความสมดุลของตัวเอง มีคนจำนวนมากบนโลกใบนี้ที่แสวงหาการชี้แนะและทิศทาง หลายคนที่แสวงหาความรู้เกี่ยวกับตัวเอง และโลกรอบตัวของพวกเขา คำอธิษฐาน ถึงจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ โปรดช่วยฉันในการรักษาตัวเอง และผู้อื่น ช่วยฉันให้เห็นความจริงเกี่ยวกับโลกรอบตัวฉัน เพื่อที่ฉันจะได้รับใช้ผู้ที่ต้องการ ช่วยเป็นสิ่งยึดเหนี่ยว ให้แสงสว่าง และความรัก ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นรอบตัว อนุญาตให้ฉันเป็นผู้นำสารสำหรับแสงสว่างของคุณ และความรักของคุณ แต่ยังอนุญาตให้ฉันเชื่อในพลังของตัวเอง ในการรักษาตัวเองและผู้อื่น ฉันพร้อมที่จะให้บริการ แสดงให้ฉันเห็นวิธีนั้น ผ่านการให้ที่เราได้รับ ผ่านการรักษาคนอื่น เราได้รับการรักษา โดยตั้งใจ ฉันปรารถนาที่จะรับใช้จักรวาล และจักรวาลจะให้บริการคุณ เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ อาโฮ ออโลร่าเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแลคติก